ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ ศพก คือแหล่งเรียนรู้การผลิตสินค้าเกษตรที่เหมาะสมสำหรับชุมชน จากเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จ ศพก มีองค์ประกอบหลักที่สำคัญ คือ เกษตรกรต้นแบบ เป็นเกษตรกรเจ้าของแปลงเรียนรู้
ครับ สวัสดีครับ ผมนายบัญญัติสุมาวัน
แปลงเรียนรู้ เป็นแปลงของเกษตรกรต้นแบบ ที่ใช้สาธิตวิธีและผลให้กับเกษตรกรในชุมชนได้เรียนรู้
แปลงเรียนรู้ของอำเภอแก่งคอย คือแปลงเรียนรู้การทำนาโยน และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
หลักสูตรการเรียนรู้ เป็นเนื้อหาวิชาที่ตอบโจทย์และประเด็นปัญหาทางการเกษตรของชุมชน
หลักสูตรการเรียนรู้ ได้แก่ หลักสูตรหลัก การลดต้นทุนการผลิตพืช การปรับปรุงบำรุงดิน การเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี การทำนาโยน การปลูกและดูแลรักษาข้าว การป้องกันกำจัดศัตรูพืชข้าว หลักสูตรบังคับ คือ เศรษฐกิจพอเพียงและไร่นาสวนผสม หลักสูตรเสริม การจัดทำบัญชีฟาร์ม การเพิ่มมูลค่าการผลิตและการแปรรูปข้าว การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติก และกระชังบก การเลี้ยงสัตว์ และป้องกันโรคระบาดของสัตว์
ฐานเรียนรู้ เป็นจุดเรียนรู้เฉพาะเรื่องที่สอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนรู้ เช่น การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การผลิตสารชีวพันธุ์
ฐานการเรียนรู้ เรามีทั้งหมด ห้า ฐาน หนึ่ง การจัดการดินและปุ๋ย สอง การบริหารจัดการศัตรูพืช สาม เทคนิคการทำนาโยน สี่ เศรษฐกิจพอเพียง และ ห้า การเพิ่มมูลค่า ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหินซ้อน เทคโนโลยีเด่น คือการผลิตสารชีวพันธุ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช ประธานศูนย์คือ นางลัดดาเอี่ยมสุดใจ สอง วิสาหกิจชุมชน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แปลงใหญ่ตำบลท่าค้อ เทคโนโลยีเด่น ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประธานศูนย์คือ นางวรรณา ดีผิว สาม วิสาหกิจชุมชนเครือข่ายแปลงใหญ่ตำบลหินซ้อน เทคโนโลยีเด่น ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ประธานศูนย์คือ นายบุญส่งสุขศิลา สี่ วิสาหกิจชุมชนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แปลงใหญ่ตำบลหินซ้อน เทคโนโลยีเด่น ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประธานศูนย์คือ นางเพ็ญบุญแจ้ง ห้า วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทำนาหมู่เก้า ตำบลชำผักแพว เทคโนโลยีเด่น การแปรรูปผลิตผลด้านการเกษตร ประธานศูนย์คือ นางเกษรผอสูงเนิน หก ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลชำผักแพว เทคโนโลยีเด่น เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน ประธานศูนย์คือ นางวาสนาภูธร เจ็ด วิสาหกิจชุมชนไม้ผลตำบลชะอม เทคโนโลยีเด่นคือ การบริหารจัดการไม้ผล ประธานศูนย์คือ นางพยอมสุวรรณคน แปด วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กระบือชะอม เทคโนโลยีเด่น การเลี้ยงกระบือขุนแบบครบวงจร ประธานศูนย์คือ นายออส เช่มพุทธา เก้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านนาดี ตำบลห้วยแห้ง เทคโนโลยีเด่น การบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ประธานศูนย์คือ นายสมานยะธาตุ สิบ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แปลงใหญ่ตำบลสองคอน เทคโนโลยีเด่น ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประธานศูนย์คือ นายลอยอินเฟือย สิบเอ็ด ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไก่พื้นเมืองตำบลห้วยแห้ง เทคโนโลยีเด่น การลดต้นทุนการผลิต เทคนิคการขยายพันธุ์ไก่พื้นเมือง การเลี้ยงไก่พื้นเมืองแบบครบวงจร ประสาน ประธานศูนย์คือ นางอลิสาสุวรรณดี สิบสอง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำนาแปลงใหญ่ข้าวบ้านเขาแย้ ตำบลห้วยแห้ง เทคโนโลยีเด่น การลดต้นทุนการผลิตข้าว ประธานศูนย์คือ นายน้อยพรหมผาง สิบสาม วิสาหกิจชุมชนศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลห้วยแห้ง เทคโนโลยีเด่น ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่าย ประธานศูนย์คือ นายสมพรพรหมโชติ สิบสี่ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลตาลเดี่ยว เทคโนโลยีเด่น การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การปรับปรุงบำรุงดิน ประธานศูนย์คือ นายบัญญัติสุมาวัน สิบห้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลบ้านธาตุ เทคโนโลยีเด่น การลดต้นทุนการผลิต ประธานศูนย์คือ นายสายันแก้วมี สิบหก ศูนย์เรียนรู้การปลูกพืชในโรงเรือนตำบลท่าตูม เทคโนโลยีเด่น การบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ประธานศูนย์คือ นายวิชาญปานมา